รถ PPV 7 ที่นั่งครับ ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ ในรุ่น ISUZU MU-7 คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ ผมเรื่องขอนแก่นคุณผู้ชม วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมมีรถ PPV 7 ที่นั่งที่เป็นออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ คันนี้คุณผู้ชมครับ ISUZU MU-7 โฉมโมเดลปี 2012 นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นตัว 3.0 vgs turbo เป็นรุ่นตัว ช๊อย นี่ครับ ก็สภาพคันนี้สวยเดิมบาง หน้าหลังเดิมไม่เคยชนนะครับ สีสันรถสวย นี่ครับ กับราคาค่าตัวคุณผู้ชมครับ คันนี้ 379,000 บาทนี่ครับ ท่านได้อะไรบ้าง ได้ออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาดูในรุ่น ช๊อย ตัวนี้นะครับ ใครเข้ามานะครับลูกค้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เพื่อให้ภาคข่าวสารคุณผู้ชมครับ ลงคลิปทุกวันเวลา1ทุ่มถึง2ทุ่มนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟ ลูกแก้วแล้วนะครับ เป็นแบบซีนอนแบบนี้เลยนะครับ นี่ <coughs> ถัดมาด้านล่างคุณผู้ชมครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของตัวคิ้วกันแมลงนะครับของ ISUZU MU-7 ก็อยู่ครบเลย นะครับ ด้านหน้านะครับฝากระโปรงอาจจะมีตำหนิในเรื่องของหินดีดใส่นะครับ อยู่โซนในแถวซุ้มด้านหน้านะครับ จะมีหินดีดใส่หน่อยเล็กน้อย นะครับ นี่โดยรวมรถสีสันสวย นะครับ เล่มนะครับ เอกสาร ครบนะครับ พร้อมโอน กุญแจเป็นแบบรีโมท2ชุดนะครับ แก้มสวยนะครับ แก้มตรงนี้สวยเลยนะครับ ตามคิ้วนะครับของตัวรถสวยงามนะครับ ในเรื่องของที่ผมจะอัปเดตก็คือผมไปเปลี่ยนแม็กให้ แล้วก็ตัวยางเป็นแม็กของ ISUZU นะครับ แม็กของ ISUZU ยางเป็นยาง AT นี่ครับ ยาง AT นะครับ คือยาง all terrain นะครับ ทุกสภาพถนนลุยได้หมดเลยนะครับผม นี่ครับ ยางปี 2020 ยางใหม่นะครับ นี่ยาง AT ดอกยางหนาๆคุณผู้ชมนะครับ ใช้กันอีกได้หลายปีนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมี 2 ปีขึ้นนะครับ นี่คือสภาพตัวยางรถคุณผู้ชมครับ ปี 2020 นะครับ รถสีสันสวยนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วนะครับ นี่คิ้วกันศาสตร์นะครับ ครบเลยคันนี้ รถติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ นี่ครับ นะครับ ในเรื่องของตัวแถบโซนนี้นะครับ สวยงาม นะครับ บันไดข้างนะครับ ครบนะครับ แล้วก็ จะมีในเรื่องของตำหนิตรงโครเมียมตรงนี้หน่อย มีรอยตรงโครเมียมเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ นะครับ มาดูด้านในกันนะครับ แผงประตูสวย นะครับ ได้กระจกไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ แล้วก็เดินเส้นด้ายสีแดงสวยงามเลย นะครับ พวกนี้นะครับ เส้นสายเดิมหมดนะครับ นี่ นะครับ แผ่นปูรองนะครับ เป็นของช้อยเดิมโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ตัวช้อยเนี่ยท่านจะได้เบาะหนังนะครับ นี่ท่านจะได้เบาะหนังแบบนี้เลย นะครับ หนังนะครับ เป็นหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับ อาจจะมีการแตกลายงานตามการใช้งานหน่อยนะครับ ในเรื่องถัดไปที่ผมจะให้ดูก็คือเล่มนะครับ เจ้าของใช้3มือกุญแจอีกอันหนึ่งเสียบอยู่ แต่เป็นรีโมทแบบนี้นี่คือกุญแจสำรองนะครับ เป็นแบบรีโมทนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ นี่เอกสารชุดโอนครบใครจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสองนะครับ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าเลยนะครับ คู่หน้าจะมีแอร์แบ็กให้คอนโซลสวยนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับ นี่คือมุมมองฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับนะครับ ตัวเบาะผ่านไปคอนโซลผ่านไปคุณผู้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับมุมมองฝั่งทางนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเพดานด้วยนะครับ นี่เพดานบนสวยนะครับ มีหน้าจอกลางให้ด้วยนะครับ สามารถเล่นใช้งานได้นะครับแอร์ตอนที่ 1 อยู่โซนนี้ ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 มีครบเลย นะครับ แล้วตัวคันนี้เนี่ยโฉมโมเดลปี 2012 ท่านได้ราคา 379,000 บาท จริงๆท่านรถท่านนะครับ ท่านรุ่นแบบหลักๆโตโยต้าเนี่ยจะอยู่ราวประมาณ 5-6 แสน ปี 12 13 แล้วเพราะว่าเป็น5แชมป์แต่ตัวนี้ท่านได้ คือถามว่าต่างกันไหม ISUZU ในช่วงล่างครับ แม้เครื่องยนต์จะแรงไม่สู้โตโยต้าแต่เรื่องของช่วงล่างไม่น้อยหน้าแน่นอน ช่วงล่างดีกว่าด้วยซ้ำนี่ครับมีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ถ้าท่านอยากได้ช่วงล่าง คันนี้อยาก save ราคาคันนี้ แต่ถ้าต้องการแบรนด์ครับโตโยต้าจัดเลย Fortuner 5-6 แสนนะครับแต่คันนี้ราคา 379,000 บาท แม็ก ยางใหม่ เล่มกุญแจนะครับ พร้อมนะครับ ก็เป็นหนึ่งทางเลือกลองเลือกกันแชมป์โตโยต้าผมก็มีเหมือนกันนะครับ นะครับ เปิดมาให้ดูประตูทุกบานเลยนะครับ แผงประตูด้านหลังตอนที่ 2 สวยงามนะครับ ขอบเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ วิทยุลำโพงใช้งานได้ปกติ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับต้องบอกกันว่า มีเนวิให้หรือว่าแผนที่นั่นเองนะครับ มีมาให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับนี่เบาะหนังนะครับ สวยงามมาก นะครับ แผ่นปูรองนะครับของตัวช้อยนี่สวยเลยนะครับ ด้านหลังสวยมีที่ใส่ของสามารถใส่ได้4 กิโลเลยนะ นี่วิธีห้อยหิ้วได้หมดหน้าจอนะครับแอร์ครบ นะครับ เฮ้ย อ๋อเอ้ยแข็งแรงนะครับชั้นวางขวดน้ำแก้วน้ำได้หมดเลยนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลครับรถติดฟิล์มสวยเรียบร้อย นะครับฝนเริ่มตกแล้ว การปัดน้ำฝนก็นี่ครับใช้งานได้นะครับนี่คือมุมมองด้านท้ายนะครับ ตำหนิก็จะมี โซนนี้ไม่มีอะไรตำหนิที่ผมจะเห็นก็คือตรงนี้จุดใหญ่ๆเลยมีตำหนิตรงนี้หน่อยนะครับมันเป็นสเกิร์ตพลาสติกเป็นแค่พลาสติกนะครับสเกิร์ตที่เหลือประตูด้านท้ายสวยงาม MU-7 Choice ครบ นะครับ พวกตามสเกิร์ตจะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็แก้มโซนนี้สวยหมดเลยด้านท้ายไม่มีอะไรปกติ นะครับเปิดท้ายก็เปิดตรงนี้นะครับ <coughs> นี่คือมุมมองฝั่ง ด้านท้ายประตูบานที่5ครับ ได้อะไรบ้างมาดูกันครับ อาจจะมีริ้วรอยการใช้งานหน่อยเดี๋ยวให้ดูทั้งสองฝั่งเปรียบเทียบกันนะครับ อาจจะมีริ้วรอยการใช้งานนะครับแจ้งคุณผู้ชมด้วยนะครับ ลองให้วิดีโอ ถ่ายไปดูนะครับ นี่นะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่จะเอายางอะไหล่ออกมานะครับรวมถึงแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ที่จะยกตัวรถขึ้นนะครับก็อยู่ครบเลยนี่ของเดิมจากโรงงานนะครับลูกค้าไม่ได้แกะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นะครับก็อยู่ครบแล้วก็ที่ชาร์จนะครับ1จุดมีมาให้นะครับ ในเรื่องของยางอะไหล่เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วย ยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับผมนี่นะครับ อุปกรณ์ครบครับเช็คเรียบร้อยนะครับ เรื่องความเดิมของตัวรถนะครับ นี่ให้ดูขอบเส้นสายนี่ครับ วันนี้ขอบเส้นสายเดิมหมดเลย นะครับ โช้คใช้งานได้ปกติพวกเม็ดอาร์คตามขอบของตัวบานประตูท้ายนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีการขยับใดๆนะครับ นี่นะครับน็อตไม่ขยับขอบเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คนี่ครับเม็ดอาร์คนะครับท่านจะเห็นตรงนี้ นะครับตามขอบประตูเนี่ยเห็นหมดเลยนะครับ นี่ครับ เปิดมานะครับ ก็จะเห็นพวกเม็ดอาร์คเหมือนกันที่จับก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจับตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะร้อนนะครับเวลาแดดขี่ไปแดดร้อนจอดรถกักตากแดดตอนนี้ต้องการจับตรงนี้เนี่ยก็จะสบายไม่ร้อนมือนะครับก็มีมาให้ นะครับ อย่างที่อยากจะบอกก็คือมีกล้อง <coughs> เวลา ถอยหลังนะครับก็จะมีกล้องให้เหมือนกันตรงนี้1จุดนะครับมีจุดตรงนี้ให้ด้วยมีบันทึกกล้องหน้ากล้องหลังบันทึกมาให้นี่ครับอย่างที่บอกแอร์ตอนที่3ตอนที่2ตอนที่1มีครบหมดเลยนะครับ เบาะสวยครับเบาะสวย นะครับ เบาะสวยมาก นะครับมีราวจับมีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่ะ ปิดท้ายก็จับตรงนี้ปิดลงมานะครับ แค่นี้ นะครับ ฝนอาจจะตกหน่อยนะครับ นี่ครับฝนรินแล้ว นะครับ ตำหนิก็จะมีตรงนี้ในตรงคิ้วนะครับ มีตรงคิ้วหน่อยนะครับ ยางแม็กสวยเลยพวกนี้หายห่วงครับ แชสซีสวยแชสซีสวยนะครับดำๆนะครับแชสซี นี่ครับไม่มีผุไม่มีขึ้นสนิมใดๆนี่ครับ ถ่ายให้ดูกันเลยนะครับ ลูกค้าดูแลรักษารถดีครับ ประตูบานนี้นะครับตำหนิก็จะมีลักยิ้มตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็มีรอยนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับนี่มีรอยตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับลักยิ้มนะครับ แผงประตูบานนี้นะครับสวยงามเลย นะครับ แก้มหน้าขวานะครับ ตรงนี้จะมีตำหนินะครับ2จุด2จุดมีตำหนิ2จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ นะครับ เนี่ยมันจะมีตำหนิเล็กน้อยๆนะครับแต่ละจุด นี่ครับ นี่คือตำหนิรอบคัน <coughs> เดี๋ยวมาดูแผงประตูฝั่งโซนทางนี้กันนะครับแล้วก็มาดูที่ห้องเครื่องว่ามีอะไรบ้าง นะครับ นี่แผงประตูบานนี้สวยนะครับก็เหมือนเพื่อนเลยไม่มีอะไรแตกต่างกันมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำ ตรงนี้ก็มีให้เหมือนกันเพิ่มความสะดวกความสบายนี่ครับ นี่ครับ ขอบเส้นสายเดิมหมดครับ พวกนี้เดิมจากโรงงาน นะครับ เบาะสวยเบาะสวยเบาะตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะครับดูจากเบาะแล้วการแตกลายงานน้อยมาก นะครับ นี่นะครับรถอยู่ขอนแก่นครับใครสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลย นะครับนี่แผ่นปูรองพรมครบหน้าจอนะครับแอร์ใช้งานได้ระบบไฟใช้งานได้ปกติ นะครับ นะครับ นี่เราเปิดไฟให้ดู อันนี้ไฟ ปิดก็ปิดอย่างนี้ นะครับ อ่ะผ่านไปละสำหรับแผงประตูบานนี้เดี๋ยวมาดูที่ฝั่งคนขับมาสุดท้ายกัน 3.0 Turbo VGS นะครับ นี่ นะครับทดสอบใส่ขวดน้ำได้จริงนี่ครับระบบลำโพง ฟังได้ทุกอย่างปกติกระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้าสองฝั่งนี้ปรับไฟฟ้านะครับเวลาพับเก็บก็พับเก็บเป็นแบบไฟฟ้าเป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ออโต้ทุกบานเอ้ยออโต้เฉพาะคนขับแต่ไฟฟ้าในทุกบานนะครับทุกคนปรับแบบไฟฟ้าแล้วก็เซ็นทรัลล็อกมีมาให้ นะครับ อันนี้เปิดไฟตัดหมอกนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้ารถนะครับเปิดไปเปิดฝาหาน้ำมันตรงนี้นะครับ อันนี้เบาะฝั่งคนขับตำหนิก็จะมีตามเป็นการแตกลายงาของตัวรถนะครับ ตามเบาะเลยนะครับ คนขับจะมีการใช้งานหน่อยนะครับ นี่นะครับ พวกตามเสาคานพวกนี้นะครับน็อตไม่มีขยับพวกนี้หัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยท่านใดพวงมาลัย ตัวนี้เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ ก็มีแอร์แบ็กให้นะครับ ที่สำคัญที่อยากจะบอกก็คือ นะครับหน้าจอเป็นทัชสกรีนสามารถบลูทูธ FM AM ได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีแผนที่ให้ด้วย เลขไมล์ 179,000 โลนะครับ นี่หน้าจอใช้งานได้ปกติปรับโซนแอร์นะครับเกียร์ออโต้นะครับมีโหมด power mode 3RD หรือว่าเกียร์ 3 นั่นเองนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ยอมรับเข้าไป ดูแผนที่หน่อย smooth นี่ครับ smooth นี่เป็นหนองน้ำก็จะเห็นหนองน้ำนะครับ ปรับยังไงอ่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง นี่อันนี้เป็นแยกท่าพระนะครับผมจะอยู่แถวสามแยกไฟแดงท่าพระเห็นพอดีเลยผมจะอยู่บริเวณนี้ครับหันหน้า อันนี้คือเข้าเมืองไปผมจะหันหน้าไปทางบ้านไผ่นะครับผมจะอยู่ฝั่งทางนี้แหละขาเข้าเมืองนะครับก่อนถึงแยกไฟแดงท่าพระ <coughs> นี่อันนี้เป็นหนองน้ำนะครับก็จะเห็นหนองน้ำตรงนี้นะครับก็ มีให้นะครับในเรื่องของนี่มีบอกถนนด้วยว่าถนนหมายเลขอะไร นี่ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ระบบนำทางใช้งานได้นะครับ โอเคนี่มีปุ่ม power นี่ 3RD ปิดปุ่ม power เปิดก็มีให้ครบนะครับคอนโซลหน้าสวยนะคุณผู้ชมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับลูกค้านะครับทุกท่านจะได้เห็นเลยวันนี้ชัดเจนเลยนะครับรีวิวละเอียดครับคลิปนี้ครับที่ใส่ของเบรกมือนะครับเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันก่อนนะครับฝนอาจจะตกอาจจะรินแล้วโชว์ที่ปัดน้ำฝนไปครับที่ปัดน้ำฝนดีไม่มีหมดเสื่อมสภาพครับเห็นไหมครับปัดแล้วเห็นชัดเจนนะครับ ทดสอบให้ดูด้วยเดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวเครื่องยนต์กันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะยังไม่สตาร์ทนะครับให้ดูที่เครื่องยนต์กันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าดูแล้วจะว่า มันจะรีวิวยากนะครับถ้าเรียกง่ายๆนะครับ ผมจะรีวิวยาก นะครับเพราะว่ามันฟังเสียงเครื่องด้วยนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ หรือว่าซื้อเงินสดได้ทั้งสองนะครับอึ๊บ นี่ ครับนี่คือเครื่องยนต์ครับ ราคา 379,000 บาท นะครับ นี่ สภาพใหม่ครับ ตัว vgs turbo ISUZU นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้มีเทอร์โบแล้วนะครับ นี่คือเครื่องยนต์ครับ เดี๋ยวจะให้ดูในเรื่องของ โคมเดิมนะครับ ฝากระโปรงนะครับน็อตมีการขยับทำสีมา สังเกตเขามีการสาดสีเข้ามานะครับ <coughs> ที่สาดสีก็เพราะว่าการในเรื่องของสนิมนะครับ เวลาทำสีมาเขาก็จะพ่นไว้นะครับทำให้ดูสวยงามนะครับ แต่ต้องแจ้งคุณผู้ชมว่าน็อตมีการขยับมาแล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความเดิมขอบเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับ ขอบเส้นสายเดิมหมดนะครับ ตามซีลพวกนี้ลากยาวเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ ดูง่ายๆครับ ดูง่ายๆนะครับ ขอให้มีเม็ดอาร์คครับ รถนะครับ เดิมๆต้องมีเม็ดอาร์ค แม้จะทำสีมา ก็ต้องเห็นเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นี่ครับในเรื่องของความเดิมฝากระโปรงนะครับ ในเรื่องของตัวคานภายในนะครับ พวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ รถไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ วงกลมเป็นวงกลม ถ้าโดนชนมาวงกลมก็จะเละนะครับ ดูง่ายๆแบบนี้ นะครับ นี่อันนี้จะเป็นเพจของตัว ISUZU นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ยังใหม่นะครับ ผมนี่นะครับ เห็นไฟไหมครับ สีเขียวไฟเต็มแล้วนะครับ นี่ก็จะมีบอกให้นะครับ นี่ครับ ให้ดูในเรื่องของความเดิมนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูมุมมองด้านในแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่เรื่องความเดิมผ่านไปละเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ ดูรอบกันเลยนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องดี นะครับ เดี๋ยวจะให้สตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันด้วยนะครับ จะได้เห็นชัดเจนดี นะครับ นี่ ช่วงเช้านี้อาจจะไม่น่าเริงหน่อยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เวลา8 โมงเช้า ก็ ซึมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีก็เลยลุกมาถ่ายวิดีโอรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีสวยงามแดดไม่ร้อน นะครับ โอเคก็ เป็นประมาณนี้ส่วน ABS อยู่ฝั่งนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ รถ ABS มีถ้าไม่มีก็จบเห่ครับ <laughs> นะครับ นี่ นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เครื่องยนต์พามาดูกันแล้ว เดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะมาสรุปจบกันทีหนึ่งนะครับ นี่เซ็นเอกสารหนึ่งที่นะครับใครจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดมีส่วนลดได้นะครับพูดคุยต่อรองราคากันมาได้นะครับ คุยกันง่ายๆครับ สตาร์ททีเดียวติดเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ครับ ไม่มีควันไม่มีไอ ไม่มีไอในเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมานะครับ ฟังเสียงมุมมองภายนอกครับ ฟังด้านในแล้วก็ลองฟังนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ISUZU MU-7 ตัว 3.0 vgs turbo โฉมโมเดลปี 2012 ท่านได้โฉมตัวปีใหม่แล้ว ที่สำคัญครับ คันนี้ราคาแม้จะว่าเป็นรองตลาดนิดนึง แต่เรื่องของความสบายเรื่องของช่วงล่างการขับขี่ มั่นใจครับว่า 100% ครับ ช่วงล่างดีขับนิ่มสบายนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนครับคุณผู้ชมครับ ท่านไหนสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลย ราคา 379,000 บาท แม็กยางแต่งทรงเรียบร้อยนะครับ ต้องการเดิมโรงงานใช่ไหมครับ ผมจัดให้แล้ว ยางเป็นยางของโยโกฮาม่ายางมีแบรนด์ครับ นี่รับประกันเครื่องเกียร์ครับคุณผู้ชมครับ ขอให้ท่านเช็คน้ำมันเครื่องเช็คหม้อน้ำพวกของเหลวเนี่ยไม่ขาด ผมก็ยินดีรับประกันให้เพราะว่าทางร้านเนี่ยเช็คมาเบื้องต้นแล้วนะครับ นี่นะครับใครอยู่ขอนแก่น โอนให้ฟรี เอางี้ครับใครอยู่ขอนแก่นโอนให้ฟรีส่วนอยู่ต่างจังหวัดก็ผมมีใบเซ็นโอนลอยไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถโอนได้เลย เอกสารเตรียมให้ครบจบแล้วนะครับรับรถแล้วก็สามารถโอนได้เลย แล้วก็ทางร้านมีการเขียนสัญญาซื้อขายการรับประกันในเรื่องของการโอนให้นะครับโอนไม่ได้คือรถคือเงินเต็มจำนวนนะครับ หรือท่านไหนไม่สะดวกเจอกันที่ขนส่งก็ได้นะครับ เราเจอที่ขนส่งให้ขนส่งตรวจสภาพรถ ขนส่งยืนยันว่ารถโอนได้โอนผ่าน ค่อยแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับ ได้หลายรูปแบบครับ เจอที่บ้านก็ได้ ผมก็จะเตรียมใบให้ หรืออยากให้ผมพาไปโอนจังหวัดของท่านก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ สะดวกสบายครับนะครับ ได้ทุกรูปแบบครับ ก็ประมาณนี้ฝากกันด้วยสำหรับ ISUZU MU-7 ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือชอบการรีวิวก็ฝากกดไลค์เป็นแรงใจให้กันด้วยนะครับ สนใจคันอื่น กดติดตามไว้ครับ เพื่อไม่พลาดคันถัดไปที่ผมจะรีวิวให้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นยี่ห้อรุ่นคันไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ